มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Alphard นะครับตัวนี้เป็น Gen 4 นะครับเป็นระบบ keyless นะครับซึ่งลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับตอนนี้ช่างกุญแจเอชินโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบเราจะมีการทดสอบให้ลูกค้าดูเสมอนะครับเราจะกดตัวนี้นะครับ ตัวของเรานะครับติดนะครับทำงานแล้วนะวางตัวนึงไว้นะครับ ของลูกค้านะครับ นี่นะครับ ทำงานได้ปกตินะครับ เราจะไปทดสอบในเรื่องของตัว keyless นะครับมาว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่ามาเดินเข้ามานะครับกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับ เดินเข้ามาแตะ นะครับล็อกเรียบร้อยนะครับโอเคเอาก็ใส่กระเป๋าล้วงมาปั๊บ เปิดได้นะ test start ก่อนนะครับ กุญแจอยู่กับเรานะครับเหยียบขึ้นมาในรถดูตำแหน่งเกียร์ P กด IG on เรียบร้อยเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มของ Toyota Alphard นะครับเป็นที่เรียบร้อย Gen 4 นะครับเราจะทดสอบตัวฝาสไลด์ด้วยนะครับมา กดเลย ออกนะครับฝั่งโน้นเอาไปแล้วนะครับ ฝั่งนี้บ้าง โอเค เห็นไหมครับสไลด์ซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับปิดทางโน้นก่อน กดค้างไว้ ปิดนะครับ ทางโน้นมั่งปิดทางโน้นมั่งมาทดวนให้รอบไปเลยนะครับ กดปุ๊บค้างไว้สไลด์ไปเลย ครับ ไปแล้วนะครับทำงานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับตัวนี้ ซอฟต์แวร์ Alphard แท้เปิดฝากระโปรงท้ายด้วยครับมาเราสิ ใช้งานได้ไหม ตัวนี้มันขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ไปชกไฟฟ้านะครับ ทำงานปกติปิดก่อน โอเค ปิดแรงๆเลย ดูซิไฟฟ้าไหม รันขึ้นมาแล้วครับตัวนี้เครื่องแรงด้วย 3.5 ด้วย limited ด้วยนะครับ สุดยอด ค้างเลย ล็อกเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็เป็นอันว่าโปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ โทรมาครับ 0838978964 นะครับช่างกุญแจชินบริการทั้งในนอกสถานที่นะครับ แล้วก็ขอบอกเป็นความรู้นิดนึงนะครับถ้ากุญแจรุ่นนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดเหลือดอกเดียวนะครับควรแนะนำทำเก็บเพิ่มไว้ ถ้าหายหมดท่านจะจ่ายมากกว่า 2 เท่าของการนำเพิ่มนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่เป็นระบบ keyless แล้วนะครับและเป็นรีโมทที่หายากนำเข้านะครับตัวนี้ ฉะนั้นแล้วเหลือดอกเดียวนะครับไม่ควร นะครับเก็บปล่อยไว้นะครับทำเพิ่มไว้ท่านจะประหยัดนะครับขอบคุณครับ